ถ้าลงไปในกรณีของเคสใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็น STARK ไม่ว่าจะเป็น MORE นะคะถ้าข้อสรุปเหมือนกันก็คือว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะกิจกรรมต่างๆที่เราทำนะคะเราไม่ได้รอว่าเราเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราหยุดแล้วก็คนอื่นรับลูกต่อเราไปเช่น DSI นะคะแต่เราก็ยังทำงานร่วมกันนะคะแล้วเมื่อมีนะคะหลักฐานมีเบาะแส นะคะหรือมี สิ่งใหม่ๆเข้ามาพอเรารับทราบนะคะเรารับประเด็นเราก็นำไปสู่การที่พิจารณาเพิ่มเติมว่าเราสามารถจะดำเนินการได้ด้วย มาตรการนะคะหรือสิ่งใดบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นการขยายฐานความผิดนะคะไม่ว่าจะเป็นการขยายผู้กระทำผิดนะคะกล่าวโทษเพิ่มเติมนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็อยากให้ความมั่นใจนะคะว่าเราเนี่ยเดินอยู่นะคะจะใช้คำว่าทำอยู่ทำต่อเนี่ยนะคะแต่ว่า ให้ความมั่นใจนะคะแล้วก็สิ่งที่เราอาจจะเพิ่มเติมมากขึ้นก็คือในเรื่องของการ proactive นะคะในการที่จะออกมา
เข้ามาไม่ได้ใช่ไหม
ชี้แจงนะคะซึ่งในอนาคตก็จะเห็นว่าการดำเนินการในเรื่องใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยบางทีมันไม่ได้ดำเนินการด้วยก.ล.ต.อย่างเดียวนะคะก็จะที่ตกลงกันเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นการที่จะร่วมมือกันนะคะไม่ว่าจะตลาดหลักทรัพย์ก.ล.ต.นะคะหน่วยงาน DSI นะคะที่จะมาแถลงร่วมกันนะคะท่านก็จะได้
เข้ามาไม่ได้
เอาสิ่งเหล่านี้นะคะไปเผยแพร่ให้เกิดความ
ตรงนี้
มั่นใจนะคะ ไม่ถึงกับต้องวางใจเรานะคะแต่ให้มั่นใจว่าเราดำเนินการอยู่นะคะถ้ายังมีข้อสงสัยอะไรก็เป็นสิ่งที่เราต้องชี้แจงต่อไปนะคะ
ต้องให้พี่เขาอยู่ตรงนี้
สิ่งที่อาจจะถามถึงในเรื่องของกองทุนเยียวยานะคะผู้เสียหายนะคะอันนี้ก็ได้ตอบไปว่าณปัจจุบันเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการศึกษานะคะถึงแนวทางนะคะข้อจำกัดนะคะรูปแบบในการดำเนินการนะคะเมื่อได้ข้อสรุปของการศึกษาเนี่ยนะคะมันก็จะนำมาสู่การที่มาพิจารณาว่าเราจะดำเนินการอย่างไรนะคะอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการศึกษาอยู่นะคะ